คือหน้ากากอนามัย Safie Plus อะค่ะแตกต่างจากหน้ากากอนามัยทั่วไป ตรงที่หน้ากากอนามัยทั่วไปเนี่ยจะประกอบไปด้วยผ้าจำนวน 3 ชั้นนะคะ แต่หน้ากาก Safie Plus ตัวนี้ค่ะจะเพิ่มชั้นหนึ่งที่เป็นผ้ากรองที่เคลือบด้วยตัววัสดุคอมโพสิตไฮดรอกซีอะพาไทต์และไทเทเนียมไดออกไซด์เข้าไป ซึ่งนอกเหนือจากคุณสมบัติการกรองโดยใช้ช่องว่างระหว่างเส้นใยของผ้าทั้ง 3 ชั้น ก็จะมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นมาจากการเคลือบตัววัสดุคอมโพสิตตัวนี้ ที่จะดักจับตัว PM 2.5 แบคทีเรียและไวรัสไม่ให้หลุดลอดผ่านตัวหน้ากากอนามัยไปสู่ผู้สวมใส่ค่ะ ลักษณะเด่นเลยก็คืออยู่ที่ตัวชั้นที่ 4 พิเศษที่เราใส่เข้าไป เพื่อทำให้สามารถดักจับตัวแบคทีเรียไวรัส PM 2.5 และสามารถย่อยสลายตัว สิ่งสกปรกเหล่านี้ทำให้ผู้สวมใส่มีความปลอดภัยมากขึ้น ที่มาก็คือด้วยความที่เราเป็นนักวัสดุศาสตร์อะค่ะ แล้วเราเคยทำวัสดุที่เกี่ยวกับ วัสดุทางการแพทย์ ตัวหนึ่งที่เรียกว่าไฮดรอกซีอะพาไทต์นะคะไฮดรอกซีอะพาไทต์เนี่ยเขาก็จะมี ความองค์ประกอบที่ใกล้เคียงกับกระดูกของคนเรา แต่ส่วนหนึ่งก็คือมี คุณสมบัติที่มีประจุในตัวของเขาเอง เพราะฉะนั้นเขาสามารถที่จะ ดูดหรือดักจับ อนุภาคที่มีประจุตรงข้ามกับเขาให้มาเกาะที่ตัวเขาได้นะคะ ในขณะเดียวกันมันก็จะมีวัสดุอีกตัวหนึ่งก็คือตัวไทเทเนียมไดออกไซด์ซึ่งมีคุณสมบัติเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาทางแสง ที่จะทำงานภายใต้แสง UV นะคะ เมื่อเขาเจอกับ สิ่งสกปรกต่างๆ แบคทีเรียไวรัส PM 2.5 เขาก็จะถูกกระตุ้นโดยตัวแสง UV แล้วจะย่อยสลายตัว PM 2.5 แบคทีเรียไวรัสทำให้แบคทีเรียไวรัสเนี่ยมี shape รูปร่างที่เปลี่ยนแปลงไปจนไม่สามารถ ทำอันตรายกับ สิ่งที่เข้าไปอยู่ในร่างกายของคนเราได้ค่ะ
โดยรวมนี่ในความคิดของตัวเองก็คือสำหรับที่ตัวเองใช้คิดว่ามันดีนะคะเพราะว่า คือเหมือนมันหนามันแน่นนะคะ แล้วก็ คือแบบเวลาเราขึ้นเวรอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยแบบเหมือนแมสทั่วไปที่เราเคยใช้คือบางทีอะเราเหงื่อออกอย่างเงี้ยมันก็จะแบบทำให้หน้ากากมันเป็นขุยหรือว่ามัน เปียกอย่างเงี้ยนะคะแต่พอเราใช้ไอ้ที่แมสสี่ชั้นนี่ มันรู้สึกแบบ โอเคกว่าค่ะ
ก็ด้วยความหนาแล้วก็ที่มันค่อนข้างจะกรองเยอะขึ้นใช่ไหมครับก็รู้สึกว่ามั่นใจคิดว่าโดยส่วนตัวนะครับอาจจะเป็นความรู้สึกก็ได้ ก็รู้สึกว่ามันกระชับแล้วก็มันเวลาใช้เนี่ยมันก็ดูมั่นใจขึ้น